โอเคกราบสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Channel ZENNY 69 นะครับ วันนี้เรามาอยู่กันในเกมของ ROHAN M เหมือนเดิมนะครับ ก็ต้องบอกเลยว่า วันนี้จะพาทุกคนมาเก็บเลเวลนะครับ กันที่เจ้าตัว dungeon วังของวีรบุรุษนะครับ แต่ก่อนอื่นก็ขออัปเดตนะครับว่าตอนนี้ เรียบร้อยแล้วนะครับ เจ้าตัวชุดแฟชั่นนะครับ จากกิจกรรมเนาะก็เป็นแฟชั่นหนุ่มชายหาดสุด cool นะครับ อันนี้ถามว่า ทำไมถึงได้ไวนะครับ ก็ต้องขอบคุณนะครับคำตอบแล้วก็คำแนะนำ ของเพื่อนๆใน channel นะครับ ว่าให้เราเนี่ยนะครับไปฟาร์มตัวรองนะครับ แล้วก็ ทำภารกิจรายวันนะครับ นะก็คือถ้าเกิดเราฟาร์มตัวรองเนี่ยเราจะได้ เจ้าตัวห่วงยางนะครับ ทั้งหมดประมาณ 15 ห่วงนะครับผมนะ ก็ตัวรองเนี่ยจะได้ประมาณครั้งละ 15 นะครับ ส่วนตัวหลักเนี่ยจะได้ 20 นะครับ ก็ จะได้เฉลี่ยวันละประมาณเท่าไหร่อ่ะ30 50วันละประมาณ 65ไหมผมไม่ชัวร์นะครับก็2วันนะครับก็สามารถที่จะแลก เจ้าตัว costume นี้ได้แล้วนะครับ แล้วก็กิจกรรมเนี่ย ยังอีกหลายวันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย หนทางนะครับ2เซตเนี่ยผมว่าสบายๆนะไม่แน่อาจจะเหลือ แล้วก็เอามาฟาร์มเอามาแลกเจ้าตัวคริสตัลแล้วก็เจ้าตัว persona ก็ได้นะครับ อันนี้ก็ขอบคุณนะครับคำแนะนำเนาะ เอาละเดี๋ยววันนี้เราก็มา พามากันเก็บเลเวลนะครับที่เจ้าตัว dungeon วังของวีรบุรุษนะครับ ผมก็ต้องบอกเลยว่า หลังจากคลิปก่อนนู้นนะครับที่เคยแนะนำนะเจ้าตัว dungeon ของพีระมิดนะครับ วันนี้ผมก็สามารถที่จะมาเก็บเลเวลที่ dungeon ถัดมาก็เป็นเจ้าตัว dungeon ของ วังของวีรบุรุษนะครับ ผมก็ต้องบอกเลยว่าเป็น dungeon ที่มีขนาดใหญ่มากนะครับ พื้นที่เนี่ยมีหลายห้องนะครับ โซนใหญ่มากๆนะ มันจะแตกต่างกับ dungeon พีระมิดอย่างสิ้นเชิงนะครับผม โดยเราสามารถมาที่เจ้าตัว dungeon ของวัง ของวีรบุรุษเนี่ยนะครับผมได้ทางที่เจ้าตัว map อิกนิดนะครับ แล้วก็สามารถเข้ามาได้ตรง ที่ทางเข้า dungeon นะครับจะมีทางเข้า2ทางนะซึ่งทางช่องล่างเนี่ยมันจะมาโผล่ที่โซน A นะครับผมส่วนทางเข้าบนเนี่ยนะครับผม มันจะมาโผล่ที่เจ้าตัวโซน C นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ต้องกะดีๆนะว่าเราจะมาเก็บเลเวลฝั่งไหนนะครับเพราะว่าแบบเนี้ยค่อนข้างจะกว้างนะครับแล้วก็มีหลายห้องนะ คราวนี้เพื่อนๆเนี่ยก็ อยากจะรู้สึกว่าอย่างนี้มันก็สบายสิ แบบนี้มันกว้างเหลือเกินนะครับต้องบอกเลยว่า ถึงว่าแบบมันจะกว้างนะแต่ว่าคนที่เข้าล่าบทเนี่ยนะครับก็ยังมีความพยายามในการที่จะ ไล่ฆ่านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยบทกลางคืนเนี่ย ก็ไม่ได้แน่ใจว่ามันจะปลอดภัยนะครับ เนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ ต้องระวังดีๆนะครับผมส่วน ที่นี่นะครับผมแนะนำเลยว่าพลังป้องกันที่จะมาได้เนี่ย ก็อยู่ที่ประมาณ 12,500 นะครับก็มาได้แล้ว แต่ถ้าเกิดอยากจะให้ สามารถที่จะเก็บเลเวลนะครับแบบสบายๆเนาะ ก็พลังป้องกันประมาณสัก 13,500 นะครับก็สามารถที่จะยืนได้สบายแล้วนะครับผมส่วนสำหรับมือใหม่นะที่มาที่นี่เป็นครั้งแรกนะครับผมก็แนะนำโซน A กับโซน D โซน A กับโซน C นะครับ เพราะว่า โซน A เนี่ยนะครับผม monster เนี่ยก็จะเป็นเจ้าตัวที่ เป็นตัวโจมตีระยะใกล้นะครับก็จะเป็นเจ้าตัวนักรบชั่วนะครับกับ เจ้าตัว อะไรเนี่ยนักรบที่ถูกล้างสมองนะครับคือ ห้องโซน A เนี่ยกับโซน C นะครับผมเป็นห้องที่ monster เนี่ยนะครับ เกิดเยอะ แล้วก็เป็น monster ประเภทการโจมตีระยะใกล้นะครับมันจะวิ่งเข้ามาหาเรา โดยสบายๆเลยนะครับคือแบบผมไม่ต้องลากเลยอะนะครับเนี่ยเห็นไหม ว่าผมสามารถที่จะยืนแล้วก็ ใช้ skill หมู่นะครับแล้วก็เดี๋ยวสักแป๊บหนึ่ง monster ก็จะเกิดแล้วก็วิ่งมาตีเรานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็เป็นที่เก็บเลเวลที่ดีมากๆนะครับสำหรับผมตอนนี้นะครับถือว่าดีมากๆเพราะว่า EXP เนี่ยก็ให้ตัวละ ประมาณ11,000 นะครับแล้วก็เราไม่ต้องเดินลาก monster เลยนะครับยืนเฉยๆเนี่ย monster ก็มาตีเราแล้วนะครับผมส่วนของ drop rate นะครับผมก็จะตก ตั้งแต่ของ rate 55 ขึ้นไปนะครับผมแล้วก็ ถ้าโชคดีเนี่ยก็จะได้เจ้าตัว rate 60 บวกเหมือนกันนะครับอย่างเช่นล่าสุดเมื่อเช้าก็ได้เจ้าตัว rate Dex Vit 59 มานะครับก็ถือว่าขายได้อยู่นะครับ นะครับงั้นก็มาฟาร์มกันนะส่วน ถ้าเกิดโซน A กับโซน C เนี่ยนะครับถ้าเกิดมันไม่ปลอดภัยเนาะ ผมก็แนะนำอีกที่หนึ่งนะครับก็จะเป็นโซนของเจ้าตัวโซน D นะครับผมที่แนะนำนะเพราะว่าโซนเจ้าตัวโซน B เนี่ยนะครับหรือว่า โซน D อ่ะกับโซน E นะครับผมมันจะเป็น monster ที่ มีการโจมตีระยะไกลนะครับ แต่ถ้าเกิดเราไปฟาร์ม ตั้งแต่ A นะครับโซน A โซน C หรือว่าโซน D เนี่ยนะครับมันจะเป็น monster ที่ตีระยะใกล้นะครับตัวละครเราเนี่ยจะสามารถฟาร์มได้สบายกว่านะครับเพราะว่าถ้าเกิดเราไปฟาร์ม ที่มันมีเจ้าตัว monster ประเภทการโจมตีระยะไกลนะครับ ตัวละครเราเนี่ยมันจะวิ่งไปตี แล้วก็กลับมานะครับคือมันจะเสียเวลาระยะเวลาแต่ว่าถ้าเกิดเป็น monster ที่มันตีใกล้นะครับ คือ monster อ่ะมันจะวิ่งมาหาเราเอง นะครับผมมันก็เลยเป็นข้อดี ดีกว่านะครับผมก็แนะนำอย่างเช่นอ่ะเดี๋ยวผม ลองมาฟาร์มที่ห้อง D11 นะครับ ห้องนี้เนี่ยเป็น monster ระยะไกล นะครับเห็นไหมว่าเวลามันฟาร์มเนี่ยนะเราก็ skill หมู่เราเนี่ยนะครับมันก็โดนตัวเดียวนะครับแล้วก็ มันทำให้เราฟาร์มช้านะครับ แต่ถ้าเกิดอย่างเงี้ยผมไม่แนะนำนะ monster แบบเนี้ยคือมันเป็น monster ระยะไกลไง กว่าที่เราจะสามารถเคลียร์ได้เนี่ยมันช้ากว่านะครับแต่ว่าถ้าเกิดเรามาฟาร์มเจ้าตัว monster ที่เป็นระยะใกล้อย่างเงี้ยอย่างเช่นเจ้าตัวเมื่อกี้นะครับหรือว่า เจ้าตัว ห้องนี้นะครับเดี๋ยว อย่างเช่นห้องนี้นะห้องนี้ก็เป็น monster ระยะใกล้นะครับอ่ะห้องนี้ เห็นไหมว่าห้องนี้เนี่ยนะครับ monster ระยะใกล้เนาะ มันก็จะวิ่งมาตีเราเองนะครับคือเราไม่ต้องไปเดินหามันอ่ะเพราะฉะนั้นมันจะฟาร์มของมันจะฟาร์มเลเวลได้ไวกว่านะครับผม ทำไมมัน lag อ่ะ โอเคนะครับเนาะก็แนะนำนะครับ ฟาร์ม monster ระยะที่ตีใกล้ๆดีกว่านะครับผมก็เป็นโซน A แล้วก็โซน C นะครับผม ส่วนโซน D เนี่ยตรงนี้นะครับผมก็อาจจะโดนหนักกว่านะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เวลาฟาร์มก็ พยายามนะครับ re status นะครับแล้วก็ไปลงที่ค่าวิทย์ให้หมดก็ได้นะครับผมมันก็จะโดนเบาขึ้นนะ ส่วนถ้าเกิดพลังป้องกันถึงแล้วเนี่ย ใครอยากจะฟาร์มให้มันไวนะครับก็ re status นะครับมาลงสายอาชีพหลักก็ได้นะครับอันนี้ก็แล้วแต่ความชอบนะครับผม เนาะก็ dungeon นี้ถือว่าเป็น dungeon รอง สุดท้ายสำหรับ patch นี้นะครับตอนนี้เนี่ย dungeon ที่โหดที่สุดก็จะเป็นเจ้าตัว dungeon อัคคีนะครับผม ซึ่งผมเนี่ยก็ยังไปไม่ได้นะครับผมยังอยู่ที่เจ้าตัว dungeon วีรบุรุษเนี่ยน่าจะอีกนานเลยนะครับ แล้วก็ต้องบอกเลยว่านะครับที่ผมทำคลิปนี้เนี่ยก็ อยากจะอัปเดตตัวละครนะครับแล้วก็ หลายคนเนี่ยอาจจะมองว่าทำไมถึงไม่ไป ที่อัคคีล่ะนะครับมันดีกว่านั้นอีกก็คือ <laughs> ตัวละครผมมันยังไปไม่ถึงนะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดคลิปมันออกไปแล้วมันไม่โดนใจใครเนี่ยก็ขอโทษด้วยนะครับ เนาะส่วน dungeon นี้นะครับผม มี quest ด้วยนะครับ quest เนี่ยก็เหมือนกับตอนที่เรา dungeon พีระมิดแหละนะครับก็จะเป็น quest ที่ได้ทั้งของแล้วก็ได้ทั้ง EXP นะครับ ซึ่ง dungeon นี้เนี่ยก็จะเป็น quest อันนี้เลยนะครับผมก็ฆ่า monster นะครับ 2,500 ตัว ก็จะได้เจ้าตัวกล่องเนี่ยนะครับ rate 40 ถึง 60 เนี่ย 2 กล่องนะครับ แล้วก็จะได้เจ้าตัว EXP เนี่ยประมาณ2ล้าน6ได้เจ้าตัวหัวใจเนี่ยนะครับ14 ชิ้นนะครับ แล้วก็สามารถที่จะนำมา craft เจ้าตัวกล่อง ของ Spectre นะครับผม กล่องของ Spectre ตัวนี้นะครับ craft ได้เนาะ ก็ต้องบอกเลยว่าเวลาเราฟาร์มใน dungeon เนี่ยไอ้ที่ผมพูดบ่อยมากแล้วว่าการฟาร์มใน dungeon นะครับมันจะดีกว่าฟาร์มข้างนอกนะครับ เพราะว่า quest เหล่านี้เนี่ย มันสามารถที่จะ เอาของ quest นะครับ มา craft เจ้าตัวกล่องได้ ซึ่งกล่องเหล่านี้เนี่ยนะครับ มีของที่ดีอยู่นะครับ สามารถเอาไปขายก็ได้ แล้วก็เอามาใช้ก็ได้นะครับ อย่างเช่นเดี๋ยวผมจะเปิดเจ้าตัวกล่องที่ผมสะสมมาไว้นะ เป็นกล่องของ Spectre นะครับ ซึ่งได้มาจาก quest ใน dungeon วังของวีรบุรุษนี่แหละ นะครับจำนวน 49 กล่องนะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะมีอะไรบ้างที่มันน่าสนใจนะครับ ก็จดหมายเหมือนเดิมเลย แล้วก็จะเป็นเจ้าตัวกล่องอุปกรณ์ขั้นที่ 6 นะครับ แล้วก็จะเป็นใบวาร์ปนะ ซึ่ง เหล่านี้เนี่ยนะครับ บางครั้งถ้าเกิดเราโชคดีนะ เราเปิดกล่องแล้วก็เจอเจ้าตัวหินวาร์ปเนี่ยนะครับ ก็ถือว่า มีประโยชน์นะ แล้วก็อีกอย่างคือเหรียญม่วงนะครับ ที่ตกจากกล่องพวกนี้เนี่ยครับ ตกครั้งละ 20 กว่าก้อนเลยนะ ซึ่งหินม่วงก็ครบ 100 ก้อนสามารถที่จะเอาไป craft เป็น กล่องหินม่วงอุปกรณ์ได้นะครับผม เห็นไหม27 ก้อนอะ่ะ ถือว่าให้เยอะนะครับ ใบวาร์ปนี่ก็เอาไว้อัปเกรดเจ้าตัวหินวาร์ปนะครับผม มันจะ lag สักหน่อยนะ lag มากเลยอะ่ะ โอ้ย lag นะครับ หินม่วงนี่รัวๆเลย จดหมาย เปิดที่หมดดีกว่านะครับ ก็ เปิดทั้งหมดเลยดีกว่านะครับ ไวกว่า เนาะก็มีทั้งหินอัปเกรด skill ด้วยนะครับ ที่สามารถขายได้เนาะ แล้วก็เจ้าตัวหินม่วงนะครับเห็นไหมได้เป็นร้อยชิ้นเลยอะแล้วก็เจ้าตัว ผงแก่นรูนนะครับ อันนี้ก็เอาไป craft เจ้าตัวแก่นรูนได้นะครับผม เนี่ยได้เจ้าตัว เหรียญโบราณเนี่ยนะครับมาเยอะเลยตอนนี้เนี่ยผมได้จากคลิปที่ทำเปิดไข่เนาะ แล้วก็รวมกับอันนี้เนี่ยนะครับตอนนี้ยังอยู่400กว่าชิ้นนะครับ คือถ้าเกิดผมเอาไป craft เจ้าตัว อันนี้เนี่ยเจ้าตัวหินหลอมนะครับได้แน่ๆเนี่ย4ก้อนเลยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยยังไงนะครับก็ยังแนะนำเหมือนเดิมว่าเราฟาร์มเลเวลใน dungeon ดีกว่านะครับแต่ว่าช่วงนี้เนี่ย มันอาจจะเป็นกิจกรรมเพราะฉะนั้นเนี่ยก็หลายๆคนก็ฟาร์มอยู่ข้างนอกเนาะส่วนผมเนี่ยก็ยังฟาร์มอยู่ใน dungeon อยู่เหมือนเดิมนะครับเพราะว่ากิจกรรมผมขี้เกียจฟาร์มนะครับอันนี้พูดตรงๆว่าขี้เกียจฟาร์มมาก นะครับอ่ะคราวนี้กล่อง เจ้าตัวกล่องอุปกรณ์ขั้น6นะครับที่มันแจกมาเนี่ย เดี๋ยวเรามาดูว่าถ้าเราเปิดของนะมันจะได้ rate อะไรนะครับ ก็ประมาณ rate 40แหละนะครับผมว่าน่าจะประมาณ 40-50 นะ เดี๋ยวลองเปิดสัก10กล่องแล้วกันนะแล้วก็เดี๋ยวพอละเพราะว่าเดี๋ยว คลิปมันจะยาวนะครับแล้วก็รู้สึกว่า lag มากตอนนี้นะครับ ก็เป็นของ rate 30 40นะครับอาจจะมี49บางปลายเนาะ ก็ถือว่าไม่ค่อยโอเคนะครับก็เอาไปย่อยดีกว่านะครับเพราะว่าของพวกนี้มันก็ขายไม่ได้แล้วแหละ rate พวกนี้มันขายไม่ได้นะครับ เนาะแล้วก็ได้เจ้าตัวกล่องอันนี้ด้วยนะครับกล่อง วิญญาณนะครับซึ่งตอนนี้ก็มีกิจกรรม ผสม โอกาสติดคูณ2นะครับก็ ถือว่าโอเคเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ ถือว่าเป็นอีกหนึ่ง dungeon นะครับที่แนะนำว่าให้มาฟาร์มเลเวลเลยถือว่าเป็น dungeon ที่ เอาไว้ฟาร์มเก็บเลเวลแล้วก็รออัพพลังนะครับเพื่อไป dungeon อัคคีนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ ถือว่าเป็นที่เก็บเลเวลที่ดีมากนะครับผม ส่วนมันมีเพื่อนเพื่อนอยู่คนนึงนะครับผมในคอมเมนต์เขาถามว่าตอนนี้เนี่ยผมใส่ของอะไรนะครับแล้วก็อัพ skill อะไรนะผมก็เล่นเป็นอาชีพ wizard นะครับ wizard ก็คือสาย witch นั่นเองนะก็เป็นสายนักเวทสาย skill หมู่ นะครับตอนนี้ก็ใส่ rate 60 อยู่นะครับคาถาก็ยังเป็นคาถาสีม่วงอยู่นะก็จะประมาณนี้นะครับอันนี้คือเป็นคาถาที่ยังไม่ดีนะเพราะว่าผมไป option เจ้าตัว หลอมม่วงผิดนะครับที่จริงมันต้องใส่เป็น critical นะแต่ว่าผมเนี่ยไปใส่เป็นเจ้าตัว พลังโจมตีทั้งหมดนะครับผมอันนี้ก็ถือว่ายังมีปัญหาอยู่นะครับผม ส่วนหัวเนี่ยนะครับหัวก็ ส่วนหัวผมใส่เจ้าตัว ตัวนี้อยู่นะครับเป็น rate 60เหมือนกันนะก็ option ความสามารถทั้งหมดนะครับแล้วก็เป็นหิน skill cooldown นะครับลดการ cooldown นะครับส่วนกางเกงก็ใส่ rate 60นะครับ ความสามารถทั้งหมด 5% แล้วก็ใส่หินวิญญาณ150นะครับหินดาว แล้วก็ใส่เจ้าตัวป้องกันกายภาพ 50% นะครับเป็น option ของหินแดงเนาะ ส่วนมือนะครับผมใช้เจ้าตัว rate 62 นะครับเหมือนกันเลยว่าจะเป็นความสามารถทั้งหมด 5%นะคือถ้าเกิดเราขึ้นของแดง rate 60 เนี่ยนะครับก็แนะนำว่าให้เราทำเป็นความสามารถทั้งหมด 5% ให้หมดเลยนะครับมันจะได้ ค่า status ที่ดีกว่านะครับผมส่วนหินแดงผมใช้เจ้าตัวเพิ่มความสามารถทั้งหมด 20% นะครับผม เจ้าตัวรองเท้าก็ใส่ rate 62 นะครับแล้วก็ใช้เจ้าตัวหินแดงสะท้อนการโจมตีนะครับผมตอนนี้ก็เหลือชุด ที่ยังไม่ได้ขึ้น ขั้นแดงนะครับก็ยัง ไม่มีงบเนาะ <laughs> งบหมดนะครับผม ก็ประมาณนี้นะส่วน skill นะครับผมก็ ประมาณนี้นะครับผมที่เอาไว้ฟาร์มเนาะ ก็ นักเวทนะครับก็เป็นประมาณนี้หมดเลยนะครับก็มีโจมตีไวมีลด cooldown หมู่นะครับผม เนาะส่วนขั้น wizard เนี่ยก็ อันนี้เป็นพลังป้องกันเวทมนต์นะครับแต่ถ้าเกิดเรา PVP เนี่ยก็ให้ใช้เจ้าตัว ลดค่าเสียหาย critical ดีกว่านะครับแต่ตอนนี้ผมยังไม่มีของอัพนะครับ แล้วก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็ใส่ skill ลด cooldown นะครับ ลืมใส่นี้ด้วยนะครับถ้าเกิดเก็บเลเวลเนี่ยก็ ใช้เจ้าตัว เพิ่มความเสียหาย skill หมู่นะครับนี่ก็จะแรงกว่านะครับผมส่วน damage เนี่ย ก็ถ้าเกิดผมรี status นะครับ เป็นเจ้าตัวค่า Wis หมดเนี่ย นะครับตอนนี้ก็ จะ critical skill หมู่นะครับอยู่ที่ประมาณ เท่าไหร่อ่ะเดี๋ยวผมให้ดู damage ที่มันสูงสุดก่อนนะครับ ก็จะตีธรรมดาเนี่ยประมาณ 16,000 ถึง 17,000 นะครับแล้วก็ critical damage skill หมู่เนี่ย จะอยู่ที่ประมาณ 380,000ป่ะเมื่อกี้ ประมาณ 370,000 นะครับบางครั้งก็ 400,000 ก็มีนะครับผม ก็ถือว่าสายอาชีพผมก็เป็นข้อดีนะครับสำหรับคนที่ชอบฟาร์มเนาะเพราะว่า skill หมู่ก็ค่อนข้างที่จะแรงแล้วก็ สามารถที่จะเคลียร์มอนได้ไวนะครับ เนาะเอาละก็ ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ถือว่ามายาวพอสมควรนะก็ยังไงก็ ถือว่ามาแนะนำกันสำหรับ dungeon นะครับเดี๋ยวคลิปหน้ายังไงก็ รอดูกันนะครับว่าจะเป็นคลิปเรื่องอะไรก็ขอบคุณทุกคนมากที่กดติดตามนะครับกล่าวสวัสดีครับ